ฉันมันคิดไปไกลฝันเอาไว้อย่างดี ว่าความรักของเราจะมีตลอดไป ในฝันของฉันมีเธอข้างกาย จับมือเดินกันไปใครก็อิจฉา ดูดีทุกๆอย่าง ติดที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นมา ไม่อยากได้แต่ฝันหวานให้มันเป็นจริงได้ไหมแค่เพียงเธอยอมเห็นใจ รับฉันพิจารณารักเธอตั้งแต่แรกพบไม่อยาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองฟิสิกส์ค่ะ
นี่นะครูฟิสิกส์ให้ถ่ายวิดีโอเรื่องวิทยาศาสตร์น่ะ เราจะเอาเรื่องอะไรดีอะ
เรื่องอะไรดีอ่ะ อ๋อ คิดออกแล้ว เอาเรื่อง เราเคยดูการทดลองไซโชว์ มันจะมีให้ทำไม้ขีด
ไม่ขีดไฟหยิบเหรียญเหรอ
เรื่องอะไรนะ เออ ใช่ใช่ โอเคไหม
โอเค
โอเคก็ได้อะ
เกิดขึ้นมา ไม่อยากได้แต่ฝันหวานให้มันเป็นจริง
ค่ะ ซึ่งอุปกรณ์มีดังนี้นะคะ 1 เหรียญค่ะ 2 ก้านไม้ขีดค่ะ 3 กล่องไม้ขีดค่ะ เริ่มนะ
ดีรักกัน ความฝันคงกลายเป็นจริงขึ้นมา
เลยบอก ค่ะ เริ่มเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาก้านไม้ขีดเสียบไว้ตรงนี้นะคะ ทำให้มันแน่น แล้วก็เอาเหรียญไว้ แล้วก็ตั้งไม้ขีดขึ้นตั้งฉากด้วยกันนะคะ เมื่อเราตั้งได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการจุดไฟที่หัวไม้ขีดค่ะ รอบบริเวณรอบข้างค่ะ ค่ะ เราก็จะเห็นนะคะว่าก้านไม้ขีดยกขึ้นแล้วเราก็จะหยิบเอาเหรียญออกมาได้ค่ะ
เอาเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
ก็เกิดจากปรากฏการณ์การแทนที่ของอากาศไง ไม่เข้าใจเหรอ
ยังไม่เข้าใจอ่ะ
งั้นอีกรอบนะ ก็คือว่าระหว่างที่เราทำการทดลองใช่ไหม เราจุดไม้ขีด มันก็จะมีอากาศสองอุณหภูมิที่อยู่รอบๆ ถูกไหม เมื่อเราจุด บริกว่าอากาศบริเวณรอบหัวไม้ขีดเนี่ย ก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นทำให้อากาศรอบนอกที่เย็นกว่าแทรกตัวเข้ามาได้ แล้วให้เกิดลมหมุนที่เรามองไม่เห็นจนทำให้ก้านไม้ขีดที่เราจุดเนี่ย มันยกตัวสูงขึ้นทำให้เราหยิบเหรียญออกมาได้ไง
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ไหม
ค่ะ พวกเราก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ก็ไม่รู้ว่าลมอะไรพัดเรามาพบกัน และไม่รู้ว่าลมอะไรพัดเธอไปจากฉัน อยู่ดี